คำลงคำลงเอิงเอ้ยคำลงคำลงนกน้อยโผลงสู่พุ่มมาไฟ เสียงลมแผ่วโพยนอทางใดอ้อลมแผ่วพริ้วเจ้าใบไผ่กรีดร้องเรไรดนตรี กระจองงอแงเอิงเอ้ยกระแตกระเล่นสายลมเย็นเย็นโชยพัดที่ชาน สูบแต่ยาชุนมานมนานจนลูกจนหลานมันเต็มบ้านได้พักสำราญบ้านเย็น ทุ่มกายเทใจเอิงเอ้ยทุ่มกายเทใจผมแรงฟันไรต่อสู้ตลอดปี ทางดงเบิกฟ้าไม่รอรีหากินอย่างนี้มานานปีหล่อเลี้ยงชีวิตด้วยงาน คำลงคำลงเอิงเอ้ยคำลงคำลงตะวันลับดงแลหาไม่เห็น เหมือนตัวเรานี้สิลำเค็นทั้งวัยก็คล้อยดังยามเย็นไม่รู้จะเป็นฉันใด ลงคำลงเอิงเอ้ยคำลงคำลงนกน้อยโผลงสู่พุ่มมาไฟ เสียงลมแผ่วโพยนอทางใดอ้อลมแผ่วพริ้วเจ้าใบไผ่กรีดร้องเรไรดนตรี ทุ่มกายเทใจเอิงเอ้ยทุ่มกายเทใจผมแรงฟันไรต่อสู้ตลอดปี ทางดงเบิกฟ้าไม่รอรีหากินอย่างนี้มานานปีหล่อเลี้ยงชีวิตด้วยงาน คำลงคำลงเอิงเอยคำลงคำลงตะวันลับดงและหาไม่เห็น เหมือนตัวเรานี้สิลำเค็ญทั้งวัยก็คล้อยดังยามเย็นไม่รู้จะเป็นชั้นใด ขอบคุณมากครับ
ร้องเพลงนี้เข้ากับตัวเองดีเนาะ ไว้ ค่ำแล้วไว้ดึกแล้วมั้งไม่ได้ค่ำแล้วนะตอนนี้ดึกก็ยัง
ใกล้แล้ว 50 ปลายๆกันแล้วนะครับ ไป50ต้นๆโทษที ไม่ได้ร้องกันมา กี่ปีประมาณ30ปีได้แล้วนะ ก็ ผมเลยลองร้องหลายๆแบบแล้วเพลงเดียว ไม่รู้แบบไหนถูก
นะ ได้ทั้งนั้น ถ้าเล่นกันแค่นี้
ครับง่ายหน่อยเล่นสองคนนะถ้าหลายคนนี่ก็
ถ้าหลายคนก็จะยุ่งหน่อย
ไม่ได้ซ้อมกันเลยนะวันนี้มาด้วยใจกันนะอยากมาพบปะเพื่อนฝูงกันที่นี่นะฮะ บรรยากาศก็ดีซะด้วยนะฝนตกไม่กลัวนะถ้าจะตกแล้ววันนี้เนาะ ตกก็เย็นดีนะครับ
อาจจะตกหมอยหมอยนิดหน่อยนะ
ครับประมาณนั้นแต่อากาศก็เริ่มอบอ้าวนิดๆแต่ตกเราก็มีเต็นท์ไม่เป็นไรนะบรรยากาศอีกอย่างหนึ่ง ก็ประชาสัมพันธ์เลยผ่าน คุณดร.กรนะดร.กรด้วยแล้วกัน33ปีของแม่น้ำวันที่เท่าไหร่นะฮะ คุณชิด
วันที่9ครับ9 ธันวา
9 9 ธันวานะฮะที่ไหนครับ
ที่ระยอง